ครูบุญสวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มาทำนายนะคะเป็น random เช่นเดิมนะคะดาวพฤหัสย้ายส่งใครเข้ามาในชีวิตคุณนะคะเป็นพลังงาน random นะคะที่ไม่เจาะจงพลังงานใดพลังงานหนึ่งนะคะถ้าฟังแล้วรู้สึกดีต่อใจนะคะอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามให้กับช่องนี้ของครูบุญด้วยนะคะ มาเช็คพลังงานหลัก random นี้นะคะตัวตนพวกคุณเป็นใคร ขอไพ่5ใบ เช็คพลังงานหลัก random นี้นะคะครูบุญก็ประชาสัมพันธ์คอร์สเรียนครูบุญไปด้วยนะคะว่าตอนนี้มีอีก2โควต้านะคะที่เรียนนะคะแบบ ออนไลน์เหมือน coaching ส่วนตัวเลยนะคะค่าครูปกติ 11,111 บาทเพียง 2,999 บาท วันนี้เป็นฤกษ์งามยามดีนะคะดาวพฤหัสย้ายนะคะ ควรมากๆนะคะที่จะต้องมาศึกษาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะโดยเฉพาะเส้นทางนี้ถ้าใครนะคะเกิดราศีมีน ราศีเมษนะคะหรือในลัคนานี้นะคะราศีกันแล้วก็วันพฤหัส4นะคะคน4กลุ่มนี้นะคะ เหมาะสมมากๆนะคะที่จะเข้ามาเรียนนะคะเรียนเกี่ยวกับไพ่ยิปซีเรียนเกี่ยวกับศาสตร์ลึกลับนะคะ ขอพลังงานหลัก random นี้ค่ะ พลังงานหลัก random นี้ ลูกศิษย์ครูบุญที่เข้ามาเรียนเนี่ยไม่มีความบังเอิญนะคะเป็นครูเหมือนกันนะคะเป็นครูแบบ ครูสอนในมหาลัยเลยนะคะที่เข้ามาเรียนกับครูบุญที่โรงเรียนนะคะแล้วก็เขาสนุกมากๆนะคะได้ไพ่ยิปซีครูบุญไป ตื่นเต้นมากนะคะ หนึ่งเหรียญ พลังงาน random หลักตัวตนนะคะคุณเป็นกลุ่มคนที่ค่อนข้างมีความโชคดีในเรื่องของการเงินเป็นอย่างมากเลยนะคะ ทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองหรือ ได้เงินหาเงินมาง่ายๆนะคะ มีความโชคดีมีโชคลาภมีลาภลอยนะคะตัวตน หนึ่งเหรียญกับ4ไม้มาด้วยกันบางคนเนี่ยมีเกณฑ์ว่านะคะ คุณอาจจะเพิ่งถูกขอแต่งงานถูกมั่นหมายมานะคะแรนดอมนี้ทั้ง1เหรียญทั้ง4ไม้เนี่ย อาจจะเพิ่งมีการตกลงคอมมิตเมนต์นะคะคบกันชัดเจนนะคะหรือขอมั่นหมายการชัดเจนพูดคุยเจรจากับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะพลังงานแรนดอมหลัก พลังงานดีมากนะคะ มีการพบปะผู้ใหญ่พบปะญาติมิตรนะคะสังสรรค์ เจรจากันนะคะพลังงานที่เด่นก็คือมังกรพฤษภกันเมษสิงห์ธนูราศีกรกฎนะคะแล้วก็ธาตุน้ำมีนกรกฎพฤศจิกมีทุกธาตุยกเว้นธาตุลมนะคะสำหรับแรนดอมนี้ มีพลังงานของคนที่พยายาม balance นะคะพยายาม balance ตัวเองพยายาม balance ความรู้สึกนะคะบางคนเนี่ยคุณอาจจะมีความรู้สึก แบบคลั่งรักนะคะ <laughs> ไว้ง่ายเลยว่าคลั่งรักมากๆกับความรักในครั้งนี้แล้ว อยากจะ take action นะคะ อยากจะพุ่งทะยานนะคะ มาสานสัมพันธ์กับความรักในครั้งนี้แต่คุณพยายาม balance ตัวเองอยู่นะคะ พยายาม balance ความรู้สึกไม่ให้แบบ มี passion มีไฟจนเกินไปนะคะสำหรับ random นี้นะคะ บางคนก็ อาจจะยังไม่ถึงขั้นมั่นหมาย engagement ใดๆ แต่ มี plan นะคะ มี plan ว่าจะ มีการพูดคุยในเรื่องของการมั่นหมาย การตกลงเจรจาในเรื่องของสินสอดทองมั่นนะคะ หรือการไปพบปะพบเจอกับญาติผู้ใหญ่นั่นเองนะคะ ว้าว ไพ่กระโดดออกมา random นี้สุดยอดนะคะ random นี้มีเกณฑ์ว่าคุณจะเจอความรักแบบเนื้อคู่คู่แท้รักแท้นะคะ ราศีสิงห์นะคะที่เด่น random นี้ราศีสิงห์แล้วก็ราศีกรกฎ คุณจะเจอความรักที่มีความแตกต่างกันมากๆ แต่เป็นความรักเป็นคู่แท้เป็นเนื้อคู่เลยนะคะ คนที่ดาวพฤหัสจะส่งเข้ามาบอกเลยว่าเขาส่งคู่แท้ให้คุณนะคะ เขาไม่ส่งคู่เทียมให้แล้วนะคะ ปัดคู่เทียมออกแล้วนะคะ หลังจากนี้จะเจอแต่คู่จริง แต่คู่จริงคนนี้คู่แท้คนนี้หนึ่งจะมีความแตกต่างกันมากๆในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง เชื้อชาติศาสนา อายุวัฒนธรรม เช่นเขาอาจจะเป็นคนต่างชาติไปเลยนะคะ สัญชาติอเมริกัน หรือสัญชาติอะไรก็ตามที่มันไม่ใช่สัญชาติไทยนะคะ แต่ตัวคุณเนี่ยเป็นไทยหรือคนละศาสนาไปเลย คุณเป็นพุทธ เขาเป็นอิสลาม เขาเป็นคริสต์ หรืออายุห่างกันมากๆนะคะ ประมาณ 7 ปีขึ้นไปนะคะ คนคนนี้ เขาไม่มากกว่าคุณ ก็คุณมากกว่าเขานะคะ แต่เป็นรักแท้ เนื้อคู่คู่แท้ซึ่งไม่แปลก คำว่าคู่แท้นะคะ จะต้องมีอะไรที่แตกต่างกันสักอย่างนะคะ เขาจึงเรียกว่าคู่แท้นั่นเอง เราสามารถยอมรับความแตกต่างของกันและกันได้ เราจึงเป็นคู่แท้กันนะคะ และพลังงานเพศชายเนี่ย จะลักษณะแบบคมๆเข้มๆหน่อยนะคะ คนคนนี้ เป็นลูกครึ่ง หรือ ไปในเชิงแบบ อาหรับดูไบไปเลยนะคะ เพศชายคนนี้ เดอะสตาร์เป็นคนเด่นคนดังของสังคม เป็นคนที่คนส่วนใหญ่จะรู้จักนะคะ เป็นคนที่มีสังคมในวงกว้าง หรืออยู่ตามสื่อโซเชียลออนไลน์ มี FC มีผู้ติดตาม มีคนมาชอบเยอะนะคะ หน้าตาดีเลยแหละ สวยหล่อดูดีมีเสน่ห์ มีออร่าสูงยาวเข่าดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเขาจะโดดเด่นมากๆนะคะ ดาวพฤหัสส่งใครเข้ามา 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 ว้าว The Empress นะคะ แรนดอมนี้แบบ เป็นพลังงานที่ดีมากๆนะคะ เป็นพลังงานแบบความรักแผ่กระจายนะคะ ความรักแบบเนื้อคู่คู่แท้ The Empress คนคนนี้เป็นผู้หญิงที่จิตใจดี อ่อนโยน มีเมตตามากๆ ใจกว้างมากๆนะคะ มีความเป็นแม่สูง เป็นคนที่ เอมพัตตี้ มากๆนะคะ คนคนนี้ เป็นผู้หญิงที่สมบูรณ์แบบเลอค่านั่นเองนะคะ คุณค่าที่คุณคู่ควรนั่นเองนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณจะเจอผู้หญิงที่เขามีความรักตัวเองมากๆ ดูแลตัวเองได้แล้วก็สามารถเผื่อแผ่ความรักในตัวเองให้กับผู้อื่นด้วยนะคะ ผู้หญิงคนนี้ มีความเป็นแม่สูงนะคะ อ่อนโยน เป็นดวงนารีอุปถัมภ์นะคะ ถ้าคุณเจอเธอเนี่ย คุณจะดวงดีมากๆนะคะ ดวงของเธอสนับสนุนคุณในทุกด้านของชีวิตเลย แต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงผู้ชายคนนี้เขาจะดูแลคุณอย่างดีนะคะ ให้คุณอยู่บ้านนะคะ เลี้ยงแมวนะคะ ไม่ต้องทำงานนะคะ หรือแบบทำงานสบายๆนะคะ 10ถ้วยเนี่ย ส่งคู่แท้นะคะ ได้แต่งงานสร้างครอบครัว ด้วยกันนะคะ คนคนนี้และเขาอาจจะเคยสร้างครอบครัวมาแล้วก็ได้นะคะ คู่แท้ของคุณ เขาอาจจะเคยเป็นคนที่แต่งงานสร้างครอบครัว เคยมีลูกมาแล้ว หรือเป็นคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนั่นเองนะคะ คู่แท้ของคุณ ดาวพฤหัสส่งใครเข้ามาคะ 6ดาบ ส่งคนที่ เขาเคยมีแผลใจในเรื่องของความรักค่ะ คนคนนี้ เขาอาจจะเพิ่งหันหลังหรือ move on ออกมาจากความรักความสัมพันธ์แบบ รักสามเศร้าเราสามคนนะคะ คนคนนี้แล้วก็มาเจอคุณ หรือเขาจะต้องมีการ move on ออกจากความรักความสัมพันธ์แบบ รักสามเศร้าเราสามคนก่อน แล้วจึงจะได้ลงเอยกับคุณนะคะ คนคนนี้ มีเกณฑ์เหมือนกันว่าเขาจะเป็นคนที่มีแผลใจมาแล้วยังไม่ได้เยียวยาใจ 100% นะคะ แล้วจะมีพลังงานของฝ่ายหญิงเนี่ยเป็นคนเยียวยานะคะ เพศหญิงอาจจะเป็นคนที่สามารถเยียวยาคนได้นะคะ เป็นคนที่ จิตใจดีอ่อนโยนมีเมตตาแล้วก็เด่นว่าอาจจะทำงานอะไรเกี่ยวกับ Light Worker Starseed นะคะ ดาวพฤหัสส่งใครเข้ามาแล้วจะเป็นอย่างไรคะ จริงๆไพ่ออกมาแบบชัดเจนมากๆนะคะ แล้วจะเจอกันอย่างไรดีกว่า แล้วจะเจอกันอย่างไรนะคะ แล้วจะเจอกันอย่างไรคะ คู่แท้คนนี้ จะเจอกันอย่างไรคะ ว้าว The World โลกออนไลน์ค่ะ ชัดเจนมาก จะเจอกันผ่านสื่อโซเชียลออนไลน์ที่ คนเห็น ในวงกว้างนะคะ เพราะตัวตนเขาคือ The Star ดังนั้นเนี่ย คุณจะเห็นเขาผ่านโลกออนไลน์ผ่านสื่อโซเชียลต่างๆนะคะ หรือบางคนอาจจะไปเจอกันที่ต่างประเทศได้ มีการเดินทางไปท่องเที่ยวแล้วก็ไปเจอกันนะคะ ที่ต่างประเทศนะคะ คนคนนี้ จะเจอกันอย่างไร จะเจอกันอย่างไรคะ จะเจอกันอย่างไร Justice Justice เกี่ยวข้องกันในเรื่องของกฎหมาย กระบวนการยุติธรรม หรือ คนใดคนหนึ่งนะคะ อาจจะต้องมีการตัดสินใจในบางสิ่งบางอย่างให้กับอีกฝ่าย เช่น อีกฝ่ายอาจจะเป็นนักกฎหมายนะคะ เป็นทนาย เป็นตำรวจนะคะ ที่ตัวคุณเนี่ยอาจจะต้องไปพูดคุยสื่อสารเจรจาในเรื่องของสัญญาในเรื่องของการงานนะคะ ทำให้ได้เจอคนคนนี้นะคะ จะได้เจอกันอย่างไรคะ จะได้เจอกันอย่างไร ราชาถ้วยเจอกันพื้นที่ที่ติดทะเล พื้นที่ที่มีน้ำนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นทะเลนะคะ ที่ครูบุญเห็นคนคนนี้ จังหวัดที่เขาอยู่อาจจะเป็นจังหวัดที่ติดทะเล เขาเป็นคนที่มีความรักอย่างล้นเหลือ ล้นเลยนะคะ คนคนนี้ สี่ดาบจะเจอกันอย่างไรคะ จะเจอกันอย่างไร มีพลังงานคนใดคนหนึ่งน่าจะเป็นฝ่ายหญิงนะคะ เพศหญิงเนี่ยจะค่อนข้างปลงปล่อยวางในเรื่องของความรักแล้วนะคะ เขาจะเข้ามาหลังจากที่คุณมีการ ปลงนะคะ ปล่อยวางในเรื่องของความรัก ไม่ค่อยใส่ใจไม่ได้สนใจในเรื่องความรักแล้วนะคะ แล้วคนคนนี้เข้ามานะคะ จะเจอกันอย่างไร จะเจอกันอย่างไร Judgment มันเป็นโชคชะตานะคะ บุญจัดสรร เป็นโชคชะตาที่ต้องมาเจอกันนะคะ ไม่ว่าจะเจอกันด้วยเหตุผลใดสุดท้ายแล้ว ก็ต้องเจอกันนะคะ เพราะว่าเป็นคู่แท้กัน Hermit ราศีที่เด่นราศีตุลราศีกันนะคะ คนคนนี้ เป็นคนโสดรักสงบ โสดมานานด้วยนะคะ เป็นคนที่โรคส่วนตัวสูงมากๆนะคะ คนคนนี้ และก็มีพลังงานของคนที่เป็นครูบาอาจารย์ จะเจอกันอย่างไรคะ จะเจอกันอย่างไร กงล้อแห่งโชคชะตา ว้าว วันพฤหัสนะคะที่เด่น เนี่ยที่ครูบุญบอกนะคะ ถ้าแรนดอมนี้ใครเกิดราศีกัน เกิดวันพฤหัสบอกเลยว่าคุณเหมาะสมคู่ควรที่จะมาเรียนไพ่ยิปซีมากๆนะคะ เป็นจังหวะที่โชคชะตากำลังจะเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ เนี่ยกงล้อแห่งโชคชะตาออกมา คุณจะถูกนะคะ ถูกบังคับให้เข้ามาเรียนรู้ ศึกษาในด้านนี้โดยตรงนะคะ ซึ่งไม่ใช่การบังคับหรอกนะคะ มันเป็นสิ่งที่คุณจะต้องมาอยู่แล้ว แต่มันรอจังหวะโอกาสนั่นเองนะคะ 1ถ้วย คนคนนี้เป็นคนใหม่ๆในชีวิตนะคะ และอาจจะผ่านการตื่นรู้ในเส้นทางของจิตวิญญาณเรียบร้อยแล้วนะคะ คู่แท้ของคุณ ยิ่งนะคะ ถ้าคนใดคนหนึ่งเป็นครูบาอาจารย์นะคะ อยู่ในศีลในธรรมรักษาศีลแน่นอนว่า คนที่จะเป็นคู่แท้กับคุณได้ เขาก็ต้องศีลเสมอคุณนะคะ จะเจอกันอย่างไร มีโอกาสว่าจะเจอกันจากการเข้าไปเรียนรู้บางสิ่งบางอย่างนะคะ เป็นการไปศึกษาในเรื่องของเนี่ยในเชิงแบบจิตวิญญาณก็ได้ ทำนายชะตาก็ได้ หรือเรื่องอื่นๆก็ได้นะคะ ที่คุณอยากจะหาความรู้เพิ่มเติม แล้วทำให้คุณได้ไปเจอกับคนคนนี้นะคะ เขาอาจจะเป็นครูก็ได้นะคะ คนคนนี้ แล้วคุณเข้าไปเรียนนะคะ หรือ คุณเป็นครูแล้วเขาเข้ามาเรียนนะคะ สลับกันได้ เจอกันอย่างไรคะ เจอกันอย่างไร เนี่ยเห็นไหมที่ครูบุญพูดนะคะ 1ไม้ เจอกันจากการเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆในเรื่องของการงาน คุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆในเรื่องของการงานนะคะ แล้วได้ไปเจอคนคนนี้หรือคุณรู้สึกอยากจะศึกษาเรียนรู้นะคะ มี passion ในการทำบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นสิ่งใหม่ๆในชีวิตคุณเลย แล้วคุณได้เจอคนคนนี้นะคะ เนี่ย <laughs> ที่ครูบุญมาเนี่ยพูดมาเนี่ยไม่ผิดเลยนะคะ เซนส์ครูบุญแรงมากบอกเลยโดยเฉพาะในวันนี้นะคะ เซนส์แรงเป็นพิเศษเพราะครูบุญเพิ่งดูดวงส่วนตัวให้กับลูกดวง แล้วก็ ลูกดวงก็บอกว่าใช่ทั้งหมดเลยนะคะ ที่ครูบุญทักไปนะคะ เขานะคะ 1 เขาไม่เป็นครูบาอาจารย์ ก็ เขาเป็นลูกศิษย์คุณ <laughs> นะคะ สลับกันเลย 6 เหรียญนี้ คุณไปขอวิชาความรู้จากเขาหรือเขา มาขอวิชาความรู้จากคุณนะคะ คนคนนี้ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย เจอกันจากการไปเรียนรู้ ไป ขอวิชาความรู้จากเขานะคะ คนคนนี้ จะเจอกันอย่างไรคะ เจอกันอย่างไร ราศีมีน คนวันจันทร์นะคะ ที่เด่น และก็นะคะ Hermit กับ High Priestess ออกมาด้วยกัน ทำไมครูบุญขำคะเนี่ย ไพ่มันเป็นไพ่ของพ่อหมอแม่หมอนักดูดวงชัดๆเลย เป็นไพ่ของคนที่มีองค์ความรู้ขั้นสูงนะคะ เป็นคนที่ต้องเกิดมาเพื่อเป็นสิ่งนี้นะคะ เหมือนครูบุญนะคะ เพื่อให้เห็นภาพ High Priestess เป็นคนมี sense นะคะ sense แรงมาก ดูดวงได้ทำนายชะตาได้นะคะ แล้วก็มีเสน่ห์มากๆนะคะ เป็นคนลึกลับซับซ้อน ถ้าเป็นครูบาอาจารย์ก็เป็นครูบาอาจารย์ที่หาตัวจับยาก ดังนั้นเนี่ยไม่แปลกนะคะ ถ้าคุณจะต้องเจอเขาผ่านโลกออนไลน์เท่านั้น คุณจะไม่สามารถไปเจอครูบาอาจารย์คนนี้แบบ ตามสถานที่สาธารณะ ตามแหล่งชุมชน หรือแม้แต่อยู่ในโลกออนไลน์เขาก็จะไม่ค่อยโปรโมตตัวเองนะคะ คนคนนี้บอกเลย ก็จะอยู่ในพื้นที่เงียบๆนะคะ อยู่ในวงแคบๆของตัวเองนะคะ อยู่ในวงการที่เงียบๆของตัวเองนะคะ ไม่ได้เป็นจุดเด่นหรือคนดูไม่ออกว่าคนนี้คือครูบาอาจารย์แบบที่แบบหาตัวจับยากมากๆนะคะ ราชินีเหรียญ เป็นคนที่จิตใจดีอ่อนโยนนะคะ มีเมตตา เป็นคนหนักแน่นมั่นคงมากๆ เป็นคนคิดดีคิดบวก เป็นคนแบบภายนอกเนี่ยเหมือนคนโลกสวย สี่เหรียญก็คือคนที่เก็บตัวหนักมากนะคะ คนคนนี้ <laughs> ต้องจุดธูปเรียกกันแล้วนะคะ อันนี้ครูบุญหยอกนะคะ ครูบุญหยอกนะคะ ต้องจุดธูปเรียกจริงๆ ถ้าเจอกันยากขนาดนี้นะคะ ครูบุญเลยนะคะ ครูบุญเพิ่งเปิดจุดธูปไป 16 ดอกนะคะ ครูบุญจุดธูปเรียกใครมาหรือเปล่า 5 ไม้จะมีการปรึกษาหารือกันนะคะ คนคนนี้จะเข้ามาปรึกษาหารือคุณหรือคุณไปปรึกษาหารือเขาอย่างแน่นอนนะคะ คนคนนี้ที่คุณจะได้เจอที่จะเขา ไพ่ ดาวพฤหัสเหวี่ยงมาให้นะคะ เหวี่ยงมาให้เลยแหละ เหวี่ยงให้คุณไปหาเขาหรือเหวี่ยงให้เขามาหาคุณ <laughs> Temperance นะคะ เป็นคนที่สุขภาพจิตดี สุขภาพใจดีนะคะ Lover นี้แน่นอนค่ะ เป็นความรักครั้งใหม่ๆ แล้วก็เป็นความรักที่ดึงดูดกันมากๆ มี passion ต่อกันสูง ทำให้นะคะ ด้วยความที่มีบุญกุศลต่อกันเป็นคู่แท้กัน ทำให้คุณถูกดึงดูดจากพลังงานเพศหญิง นะคะ เพศหญิงเนี่ยจะมีเสน่ห์มากนะคะ เสน่ห์แบบต่อให้ไม่ได้ทำอะไรก็ตามคุณจะถูกดึงดูดให้เข้ามาหานะคะ เหมือนแบบ ยิ่งกว่ากฎของแรงดึงดูดนะคะ เกินต้านนะคะเนี่ย Lover ก็เป็นคนที่ passion แรงดึงดูดสูงอยู่แล้วต่อกัน High Priestess เขาก็เป็นคนมีเสน่ห์อยู่แล้วนะคะ 6 ไม้อีกแล้วนะคะ 6 ไม้ออกมาอีกแล้ว เป็นคนมีชื่อเสียงเด่นดังนะคะ คนคนนี้ประสบความสำเร็จแล้ว ในด้านใดด้านหนึ่งของชีวิตอย่างแน่นอนนะคะ สังคมเห็นว่าคนคนนี้คือคนที่เก่ง ประสบความสำเร็จนะคะ ในด้านใดด้านหนึ่งของชีวิต เป็นคนที่เคยมีแผลใจ3ดาบชัดเจนมาก คุณอาจจะต้องเยียวยาเขานะคะ หรือเขาจะต้องเยียวยาคุณ แต่ครูบุญมองว่าจะเป็นฝ่ายหญิงนะคะ ฝ่ายหญิงมากกว่าที่จะต้องเยียวยาใจนะคะ ไม่ว่าจะคุณหรือเขา เคยมีปัญหาแผลใจมาเจ็บปวดรวดร้าว กงล้อแห่งโชคชะตาออกมาอีกครั้ง เป็นโชคชะตาจัดสรรนะคะ ได้ฤกษ์ได้ยาม ทั้งจักรวาลนะคะ จัดสรรฤกษ์งามยามดี ให้เขาคนนี้เข้ามาในชีวิตคุณนะคะ 4 ดาบ ชาริออตก็ออกมา 10 ดาบ คนคนนี้แน่นอนว่ามีแผลใจมาค่ะ อาจจะเคยเลิกลาหย่าร้างด้วยนะคะ คนไกล คนต่างประเทศ 4 ดาบ จะมีพลังงานคนหนึ่งค่ะ ที่คนที่หาตัวจับยากเนี่ย จะเป็นคนที่ค่อนข้างเฉยชาเย็นชากับเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ เหมือนเป็นคนไร้ใจ แต่จริงๆเป็นคนที่จิตใจดีมากๆ อ่อนโยนมีเมตตามากๆนะคะ 10 เหรียญเป็นคนมั่นคงเนี่ย ไม่บังเอิญนะคะ ไพ่มันออกมาไพ่ซ้ำๆย้ำๆ แต่ไพ่เดิมๆนะคะ คนคนนี้ Justice ก็มายืนยันนะคะว่าอาจจะ คือคนคนนี้เขาจะมาให้ความยุติธรรมกับคุณนะคะ ถ้าคุณเคยเป็นคนที่มีแผลใจ เคยแบบทุ่มเทความรักให้ใครแล้วเจ็บปวดหัวใจ แต่คนคนนี้เขาจะมาชดเชยแผลใจทั้งหมดให้กับคุณนะคะ การที่คุณเป็นคนรักจริง รักเดียวใจเดียว แต่ถูกหลอกถูกหักหลังเนี่ย คนคนนี้เขาจะมาบอกคุณว่า คนที่รักจริง เนี่ยนะคะ ไพ่อยู่ๆคุณเปิดออกมาเอง คนที่รักจริงก็ยังมี และคนที่รักจริง เป็นคนที่ดี เป็นคนที่ซื่อสัตย์ ก็สมควรคู่ควรที่จะได้รับความรักที่ดีเช่นกัน ไพ่จัสติกออกมาแบบนี้เลยนะคะ 10 เหรียญ ได้แต่งงานได้สร้างครอบครัว เขาเป็นคนที่มั่นคงมากๆ ทั้งฐานะนะคะ การงานการเงินเป็นคนร่ำรวยนะคะ เป็นคนที่มีพร้อมแล้วในทุกสิ่งนะคะ โดยเฉพาะเพศชายเพียงแต่เขาอาจจะเคยมีแผลใจมานะคะ คนคนนี้ 1ถ้วยความรักครั้งใหม่นะคะ คนคนนี้เป็นคนใหม่ๆในชีวิตคุณ เป็นคนที่เข้ามาเห็นคุณค่าคุณนะคะ 1ถ้วย มองคุณว่าคุณเป็นคนมีคุณค่าเหมือนเพชรเม็ดงามเม็ดนี้นะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงที่เก็บตัวก็แน่นอนว่าเขาก็มองเห็นคุณค่าคุณเช่นกัน แม้ว่าคุณจะเก็บเนื้อเก็บตัวนะคะ ไม่ให้ใครรู้ความดีงามที่คุณซ่อนไว้เขาก็มองเห็น 4ไม้ก็คือได้แต่งงานสร้างครอบครัวนะคะ ได้ลงเอยกันอย่างแน่นอน กับคู่แท้คนนี้นะคะ ใครมารับชมแล้วได้รับอะไรดีๆไปอย่าลืมนะคะ กดถูกใจกดติดตามนะคะ